反手为月，俯首迎风澜。天地山川，不过鼓掌之宽。三界萧萧，尽亏我观众一半。无名青苍，便吹阵永年。仙雨修炼，若有不甘，就径直来战。哪怕只是有战意倾斜，六合之间便不得安。伫立在这万众之巅，所谓天道规矩，让人生厌。我辈一起何须收敛？亲手破阻拦，直冲向云天。莫言败者可怜，弱者不知的输赢皆为试炼。放眼望向凡俗万千，又有谁可比肩？要让日月星辰将无名腾卷，问只如追深渊。
啊，
ท่านทำอะไรเนี่ย
อาบน้ำสิ ไม่ได้อาบมาหลายพันปีแล้ว
เช่นนั้นก็ไม่เห็นต้องทำฟองประหลาดตอนอาบน้ำก็ได้นี่ อีกอย่างต่อให้อาบน้ำก็ไม่ต้องอาบจิตวิญญาณก็ได้มั้ง
ซักล้างจิตวิญญาณสบายดีเหรอ จะปิดหน้าไปทำไม
ทำไมเล่า ก็ตอนนี้พวกเราใช้ร่างเดียวกันอย่างไรเล่า ข้าไม่อยากเห็นอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องให้ข้าดู ไม่ต้องให้ข้าดู
หืม นี่คือ อาวุธเทพ กางเกงในมาร สะอิดสะเอียนขนาดนั้นเลยเหรอ
คือทั้งหมดของท่านน่าจะอิสเอียน ข้าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งท่านให้ข้ามาเห็นของแบบนี้ได้อย่างไร
ตำหนักจัวเฉินนี้มีหมอกควันลอยคลุ้ง อยากเห็นก็มองไม่เห็นหรอก
ฮะ หมอกควัน ลอยคลุ้งเหรอ
ฮะ อก อก ทำอะไรจะจมน้ำตายได้ไง
ตาของข้า ตาของข้า
ต้องเล่นใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นสิ จำเป็นเหรอ ท่านพูดถูก ไหนๆก็เป็นเช่นนี้ ตอนนี้ข้าแค่อยากจากไปอย่างสงบ ไม่สิ จิตวิญญาณข้าตายไปแล้ว ถูกหน้าอกสกปรกนั่นของท่าน ข้าตายแล้ว
<laughs> เพอเจอนักนะ ร่างกายมารของข้าไร้ที่ติ
ไร้ที่ติอย่างนั้นเหรอ <laughs> เช่นนั้นแผลที่หน้าอกท่านเล่า
ที่จริง คำพูดนี้ได้เตือนข้า ในเรื่องที่ต้องทำจากนี้ ก่อตัว
คารวะนายท่าน
คารวะนายท่าน ดาบซั่วเฟิงนะ ไปหาซะ ขอรับ
ก่อนน้ำเป็นรูปร่างก็ทำเป็นเหรอ
ฮะจิตวิญญาณฟื้นคืนแล้ว
รอยแผลนี้ดึงความสนใจข้าไปหมด
จริงสิ เจ้าอยากได้ร่างไม่ใช่เหรอ ไม่อย่างนั้นข้าใช้น้ำควบคุมสร้างร่างของเจ้า
คิดว่าข้าโง่เหรอ การก่อน้ำเป็นรูปร่างอาจารย์เคยบอกข้ามานานแล้ว
โลกนี้มีวิชาลับ สรรพสิ่งจากอากาศ แต่สิ่งที่สร้างขึ้นจากวิชานั้น มีร่างมนุษย์ว่างเปล่า ไร้รูปร่างมนุษย์ ผ่านไปเดือนสองเดือนก็สลายไป วิชานี้ฝ่าฝืนกฎสวรรค์ไม่เคารพวัฏจักร จำไว้นะ อย่าได้ไปยุ่ง
เพราะเช่นนี้อย่าคิดหลอกข้า
อาจารย์ของเจ้ารู้เยอะเหมือนกันนะ
แน่อยู่แล้วอาจารย์ของข้าเป็นเซียนที่รู้ทุกเรื่องในโลกนี้เลยมากความรู้มากพลังเก่งที่สุดเลย
โอ้ ถ้าเทียบกับข้าเป็นเช่นไรล่ะ
เอ๊ะ ท่านยังห่างอีกเยอะเลย เออ คิดดูดีๆท่านเก่งกว่านะ
เซียนรุ่นหลังรู้เรื่องฟ้าดินแค่ไหน เกรงว่าที่รู้ ไม่เท่าหนึ่งในหมื่นส่วนของข้าหรอก
ใช่ท่านเก่งที่สุด เออเออ อ่างนี้
อ่างนี้พังแล้วสร้างมาอีกอันก็ได้
ไม่ความหมายของข้าน้ำนี่ลดไปแล้ว เช่นนี้ร่างกายท่านก็จะจะจะ โผล่ ออกมาแล้ว
ตะบองสมปรารถนา
ทำอะไรอ่ะ
ตาคู่นี้ได้ตายไปแล้วเหรอไว้ทำไมให้มันตายไปเถอะ
เจ้าบ้าเหรอ หยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้นะ ข้าลบความทรงจำส่วนนี้ให้เจ้าได้นะ
ไม่มีประโยชน์วันหน้าท่านก็อาบน้ำให้มันแหวกว่ายอยู่ในน้ำมรกตอีก
ข้า ข้าไม่อาบน้ำอีกต่อไปเลยก็ได้
ช่วงนี้นายท่านพักผ่อนเป็นอย่างไร
นายท่านเอ่อข้าน้อยไม่รู้ว่าควรจะบอกอย่างไรดี
พูดมาได้เลย
เอ่อ เมื่อคืนก่อนนายท่านกินรวนเกาเพิ่งชมว่าอร่อยวินาทีต่อมากลับคายออกมาให้เอาไปให้หมูกินอีกวันหนึ่งเขายืนพูดคนเดียวริมสระใบหน้าบิดเบี้ยวตีตัวเองอีกตอนเดินผ่านสวนดอกไม้เพิ่งชมว่าสวยจู่ๆสีหน้าเปลี่ยนแล้วก็เผาทั้งสวนในแวบเดียว
เอาล่ะข้ารู้แล้วเจ้ากลับไปคอยติดตามนายท่านต่อ หากมีเรื่องอะไรรายงานข้าทันที
ครับ
ท่านทำอะไรเนี่ย ท่านถอดเสื้อผ้าทำไมกันไม่ใช่ว่าจะไม่อาบน้ำเหรอ
ข้ากำลังจะ เปลี่ยนเสื้อผ้าต่างหากแล้ว
อ๋อ
หืม หาเจอเร็วขนาดนี้เลยล่ะ
ฮะ นั่นคือนายท่าน
นายท่านขอรับท่านจะไปไหนหรือ
โลกมนุษย์
ท่านมีเรื่องด่วนอะไรเหรือขอรับ ไม่เช่นนั้นข้าน้อยจะเตรียม
ประตูแดนเปิด
นายท่านนาย รายงานท่านเสนาธิการนายท่านเพิ่งออกจากทะเลชังเหยียนมุ่งสู่โลกมนุษย์
แล้วเจ้าคิดว่าที่นายท่านเร่งรีบจากไปเพื่อจะทำสิ่งใดกัน
ข้าน้อย ไม่ทราบขอรับ นายท่านเพิ่งฟื้นคืนชีพก็มุ่งไปหอความเป็นความตาย ตอนนี้ก็ไปโลกมนุษย์อีก
เจ้าออกไปเถอะ ติดตามที่อยู่ของนายท่านด้วย
ขอรับ
นายท่าน นี่ท่าน จะทำอะไรกันแน่
โอ้ ที่นี่คือ
ดินแดนเหนือสุด เขาโบราณ คุนหลุน
หนาวจังเลยที่ที่หิมะปกคลุมเนี่ยท่านหาอะไรอยู่
ดาบ
จะด่าอะไรนะ
หมายถึงที่อยู่ด้านล่าง
ฮะ ฮะ เขาใกล้จะตายแล้วท่านเสริมพลังให้เขาหรือช่วยให้อบอุ่นสักหน่อยสิ
เจตนาของเขาคือการตาย
ฮะ ไร้คุณธรรม ข้าว่านะ เขาชี้ไปที่ลูกกลมๆหรือไม่
นั่นคือโลงแขวน ฮะ ตาประทับปิงหลาน นี่มัน ผนึกชั้นสูงของสุยอินเทียน แล้วยังไงกันล่ะ สลาย
นี่ท่านจะหาดาบอะไรอีกล่ะ ที่นี่หนาวผิดปกติ ก็ไม่สบายใจ
อย่าตะอยากตายนักเหรอ
เงอ
ฮะ
หนาวจะตายอยู่แล้วไม่ไหวแล้วออกไปกันเถอะ อาจารย์บอกว่ามีบางพื้นที่ระหว่างฟ้าดินที่ไปไม่ได้ จะฝ่าฝืนกฎแห่งสวรรค์ไม่ได้นะ
กฎแห่งสวรรค์ล่ะ แล้วมันยังไงกันล่ะ
ก็ก็ได้ ช่างโหดเหี้ยม เจ้าจอมมารข้ารู้สึกนอกจากจะหนาวแล้วอาจจะมีอย่างอื่นอยู่อีก แรงดูดนี่มัน
สารเลว
ไม่ไหวแล้วเจ็บจัง เจ้ามาร ข้าเป็นอะไรไป ยังมีชีวิตหรือไม่ ฮะนี่มัน ศิลาแกนน้ำแข็ง เคยฟังอาจารย์ว่าไว้ ว่าคือผลึกแห่งวิญญาณน้ำแข็งเป็นดาวพิฆาตของผู้ฝึกวิชาไฟแห่งตะวันพบได้น้อยมาก คิดไม่ถึงว่าที่นี่จะมีมากมาย พูดถึงวิชาไฟแห่งตะวัน นี่เจ้าจอม เรียกเขาไม่ได้ พวกเราต่างวิญญาณออกจากร่าง ตามนิสัยจอมมารหากเห็นข้าอีกครั้งต้องฆ่าข้าอย่างไม่ลังเลแน่
อยู่นี่เอง
จะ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 เจ้า
เจ้านี่จริงๆเลย
เออ
ทำให้ข้า หาเจอจนได้
ท่านจอมมารข้าผิดไปแล้วข้าเป็นเพียงดอกกล้วยไม้จากชนบทพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าไว้หนึ่งชีวิตมีค่ายิ่งกว่าสร้างวัดไว้ชีวิตหลานวามีค่ามากกว่าสร้างวัดเหนือขนาดนับไว้ชีวิตหลานวาด้วย
เจ้าไม่รู้สึกว่าขอชีวิตตอนนี้ไม่ช้าไปเลย
เขาจะลงมือทำอย่างไรดีข้าตายที่นี่ไม่ได้ต้องมีวิธีต้องมี ดูสินั่นอะไรนะ โอ้ เป็นเช่นนี้ได้อย่างไรท่านดูสิว้าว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 
อย่าเล่นบทปาหีหน้าเบื่อเลยเจ้าตายนะ
ข้ารู้แต่ว่านั่นถ้าถ้าไม่ดูจะเสียใจนะโอ้จะสลายไปแล้ว
ศิลาแกนน้ำแข็ง คนเลวอย่างเจ้า
เฮ้ยได้ผลแฮะ รีบหนีแล้ว ขออย่าได้ตามข้ามาเลยนะ
遇见你是我最难忘的记忆，透过你眼睛看见的是我自己，以为是在梦里，可却无法苏醒，让我渐渐的对你着迷。曾与你生死相依，也曾与世界为敌。如果终究会别离，我情愿失忆，换一世身份姓名，能否再和你相遇？提笔改写结局，未完待续。我曾与世界为敌，也踏破江山万里，这一生只为你，此情不移。
iQIYI。